เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บ้านพร้อมที่ดินกว้างๆเลย เป็นสไตล์บ้านไร่บ้านสวนนะครับ มีบ้านสองหลังเลยนะครับ แปลงนี้บ้านสองหลังเลย พื้นที่ห้าไร่หนึ่งงาน ยี่สิบสี่ ตารางวา สวยๆครับ ทำเลดี บรรยากาศก็ดีนะครับ เงียบสงบเหมาะกับการพักผ่อนหย่อนใจครับ แล้วราคาไม่แพงด้วยนะครับ สามล้านเก้าแสนบาทเท่านั้นเอง ที่ห้าไร่บ้านสองหลังนะครับ ติดถนนสาธารณะน้ำไฟพร้อม มีเพื่อนบ้าน เอกสารสิทธิ์โฉนดถูกต้องครบถ้วน มีสระเลี้ยงปลาด้วยนะครับ ทำเลก็ดี ใกล้โรงเรียน ใกล้ตลาด ใกล้ร้านค้าครับ ไม่เปลี่ยว รีวิวดูกันเรื่อยๆนะครับ เหมาะกับการทำบ้านไร่บ้านสวนบ้านพักตากอากาศ พักผ่อนหย่อนใจ เงียบสงบเป็นส่วนตัว ไฟฟ้าประปาสะดวก มองเห็นวิวเขาชัดเจน บรรยากาศดีมาก อยู่อาศัยพักผ่อนหย่อนใจ มีสระน้ำด้วยครับ ไว้เลี้ยงปลาปลูกบัวทำศาลานั่งเล่นกันได้ ดึงน้ำรดต้นไม้ในสวนได้สบาย รูปแปลงเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยงาม ติดถนนสาธารณะ หกสิบ เมตร ห่างจากถนนลาดยางสายหลัก เข้ามาประมาณ สาม กิโลนะครับ ห่างที่ว่าการอำเภอ เก้า กิโล ในราคา สามล้านเก้าแสนบาทนะครับ สามารถผ่อนตรงกับเจ้าของได้ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม นัดดูที่ดูบ้านสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าให้เลือกซื้อเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สนใจติดต่อเจ้าของได้ สวยๆคุ้มๆครับ มีพิกัด จี พี เอส ให้ที่ใต้คลิปนะครับ สามารถเปิดเข้าไปดูตำแหน่งทำเลระยะทางที่แน่นอนก่อนได้ เบอร์โทรเจ้าของก็อยู่ใต้คลิปเช่นกัน ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ